สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่วามาแนะนำบ้านหลังใหญ่นะคะ ตอนนี้พามาดู บึงน้ำสวนสาธารณะนะคะของสวนกลางของหมู่บ้านนี้นะคะ หมู่บ้านพฤกษ์ลดา 1ค่ะ เป็นยังไงคะ น่าอยู่ไหม น้ำ บนเนื้อที่ประมาณนะคะ 3 ไร่นะคะ สวยมาก บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่บนถนนนะคะ ลำลูกกาคลอง4ค่ะ ลาดสวายนะคะ ปทุมธานี ซึ่งเป็นเขตติดต่อกับเขตกรุงเทพนะคะ หมู่บ้านนี้ลักชัวรี่มากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆ พาชมบรรยากาศก่อนนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมบ้านนะคะ บ้านของเรามีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ 57 ตารางวาค่ะ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ มีห้องนอนชั้นล่างด้วย พาชมบรรยากาศ บึงน้ำ วิ่งออกกำลังกายได้ค่ะ นี่ค่ะ พาเข้ามาดูในตัวบ้านนะคะ บ้านเดี่ยวหลังนี้เป็นหลังมุมนะคะ มุมในค่ะ ซึ่งหลังบ้านจะไม่มีบ้านบังนะคะ เป็นวิวธรรมชาติสีเขียว ตกแต่งไว้อย่างสวยงามนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆบ้านนะคะ ค่ะ ตรงนี้เป็นรอบบ้านนะคะ เดินได้รอบบ้านนะคะ เราพาเดินรอบๆบ้านก่อน ที่ค่ะ เป็นพื้นที่สีเขียวด้านข้างนะคะ ไม่มีบ้านบังค่ะ วิวธรรมชาติมาก เราจัดสวนไว้ให้ด้วยนะคะ ปลูกต้นไม้แทนรั้ว และเป็นพื้นหินกรวดนะคะ ทาเทไว้รอบบ้าน สวยหรูดูแพงเรียบหรูค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในค่ะ นี่ค่ะ นี่คือโซนรับแขกนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็น ห้องนอนด้านล่างนะคะ สำหรับผู้สูงวัยหรือแขกผู้มาเยือนนะคะ หรือจะปรับเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ เดินเข้ามาข้างในนี้ก็จะเป็นโซนทานข้าวนะคะ ซ้ายมือเราก็จะเป็นห้องน้ำรับแขกข้างล่างนะคะ ถัดมาก็จะเป็นห้องครัวค่ะ เคาน์เตอร์ครัวตัว L นะคะ พร้อมเครื่องดูดควันหัวเตาแก๊ส ซิงค์ล้างจานค่ะ พาไปดูข้างบนกันเลยค่ะ สังเกตว่าบันไดด้านซ้ายมือมีที่จับ ราวบันไดไปด้วยนะคะ ค่ะ ตรงหน้าเราก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนี้สามารถเปิดออกได้ทั้งสองฝั่งนะคะ เข้าห้องนอน master room ได้นะคะ แบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้นะคะ มี shower เรียบร้อย เครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งไว้ให้แล้วนะคะ พาออกมาทางห้องนอนนะคะ ห้องนอน master room ตกแต่งไว้เรียบร้อยเลยนะคะ ใส่ผ้าม่าน ติดตั้งแอร์ไว้ให้ค่ะ พร้อมระเบียงรับลมนะคะ มองออกไปหน้าบ้านนะคะ ที่จอดรถ โถงบันไดค่ะ พาเข้าดูห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ติดตั้งผ้าม่านเรียบร้อยนะคะ แถมแอร์อีกหนึ่งเครื่องค่ะ ห้องนอนด้านหลังอีกหนึ่งห้องค่ะ ห้องนี้เป็นม่านสีชมพูนะคะ แถมแอร์อีกหนึ่งเครื่อง พาดูวิวด้านหลัง เขียวๆ สวยๆ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ลมพัดเย็นมากเลยค่ะ คุณลูกค้าสนใจนัดชมได้นะคะ ตาม number พี่วาที่ให้ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะคะ บ้านหลังนี้ชื่อหมู่บ้านพฤกษ์ลดา 1 นะคะ ถนนลำลูกกาคลอง 4 ค่ะ เนื้อที่ 57 ตารางวานะคะ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ตกแต่งไว้แล้ว หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ สนใจโทรเข้าหาพี่วาได้เลยนะคะ สายตรงได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ